ะเลย
โมทนาสาธุครับ แล้วพระปัจเจกโพธิพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เจ้าต่างกันยังไงครับ
พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านสร้างบารมี สองอสงไขยแสนกัลป์ จึงจะได้เป็นพระปัจเจกแล้วก็เป็นผู้ตรัสรู้เองแล้วก็ไม่ได้แนะนำสั่งสอนใครเป็นจิตจลักษณะ พูดง่ายๆสั้นๆเหมือนอายุโทนี่ก็ท่านก็ให้พร ก็ให้อายุโท แล้วก็พุทธเจ้าก็ให้พรอายุโทเนี่ยเป็นของดั้งเดิมส่วนสัพพุทธาอะไรเนี่ย มาแต่งภายหลังแต่อาทาซิเมเกี่ยวบางสกุลนี่เป็นของโบราณครั้งสมัยพุทธกาล ต่างกับพระอรหันต์ก็เพราะพระอรหันต์ท่านเนี่ยต้องมีคนบอกคนสอนถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจ เหมือนโยมไม่เข้าใจ ไม่มีใครบอกโยมก็ดักดานอยู่ง่ายโยมแต่พระปัจเจกนี่ท่านรู้ได้ด้วยตัวของพระองค์ของท่านเอง เนี่ยต่างกันตรงนี้แล้วอย่างพระอัครสาวกพระโมคคัลลาพระสารีบุตรหนึ่งอสงไขยแสนกัลป์ เนี่ยอย่างพุทธเจ้าเราสี่อสงไขยแสนกัลป์เนี่ยปัญญาธิกะเนี่ย เร็วสุด พระปัจเจกนี่สองอสงไขยแสนกัลป์ พระอัครสาวกหนึ่งอสงไขยแสนกัลป์ พระอสีติมหาสาวกนี่แสนกัลป์เป็นกำหนดส่วนพระอรหันต์ธรรมดานี่ได้ทำบุญในพระไตรปิฎกแสดงเอาไว้ได้ทำบุญทำทานกับพระอรหันต์แล้ว แล้วมาได้ยินได้ฟังนี่ครับมารู้ได้รวดเร็วเนี่ยเหมือนพวกโยมนี่ศีลห้าก็ไปได้ ไม่ใช่ไปไม่ได้นะ ไม่มีใครรู้เรื่องแล้วอาตมาพิจารณามาแล้ว ไม่ต้องไปสงสัยหรอกสงสัยก็ ต้องเอาให้ได้เข็นตัวเองนี่แหละ ตัวเองก็ต้องไปให้ได้ชาติเนี่ยว่าง จะไปด้วยวิธีว่างด้วยไม่ต้องไปมุ่งมาดปรารถนาอะไร <laughs> ทำใจว่างไว้เดี๋ยวจิตมันน้อมไปเอง ทำความว่างให้เคยชินไว้เวลาจะตายจิตน้อมไปสู่พระนิพพานเอง ไม่ต้องตั้งใจด้วยเพราะอะไรเพราะมันทำมาเคยชิน เคยชินกับความว่างต้องว่าอย่างนี้ ไม่มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอะไรไม่มีความเห็นแล้วเลิก ว่าง สัมมาสังกัปโปดำริชอบก็ว่าง มีการดำริอีกแล้ว ดำริเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เอาแล้ว สัมมาวาจาพูดจาชอบก็ว่างไม่มีการพูดกับใครแล้วไม่อยากพูดกับใครแล้วมีแต่โทษมีแต่ทุกข์ เขารักเขาชอบก็ มีทุกข์ <laughs> พูดก็ดีก็ติดใจก็มาหาเราอีกก็เป็นทุกข์อีก ถ้าโกรธเกลียดก็เป็นทุกข์เพิ่มโทษให้อีก เนี่ยมันมีทั้งดีทั้งชั่วแบบนี้ต้องว่าง สัมมากัมมันโตการงานมากมายเลยเนี่ยก็ต้องว่างจะไปนิพพานแล้ว นิพพานไม่มีงานอะไรเราทำสัมมาชีโวอาชีพชอบนิพพานก็ไม่มีอาชีพให้ทำ มีแต่ว่าง สำเร็จด้วยความว่างตรงว่าอย่างนี้ สัมมา วายาโมเพียรชอบ ก็ว่างเพียรว่างอย่างเดียวเนี่ยตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป สัมมาสติรึกชอบตัดทิ้งเลยระลึกมามากแล้วถึงพ่อแม่พี่น้องบุตรภรรยาสามีการงาน ไอ้ตัวสติระลึกเนี่ยตัวฉิบหายพาดวงจิตดวงวิญญาณพวกโยมไปเวียนว่ายตายเกิด ครูบาอาจารย์ทั่วโลกสอนให้เจริญสติอบรมสติแต่ไม่ชี้โทษของสติให้รู้เนี่ยเพราะนั้นพระองค์จะแสดงสองอย่างคู่กันคือสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะต้องมารู้จิตรู้สติมึงระลึกมากเกินไปแล้วมึงฟุ้งซ่านแล้วนะไอ้เจ้าสติเนี่ยมึงพากูไปเวียนว่ายตายเกิดมากมายแล้วหยุดระลึกนาทีเถอะ ต้องใช้สัมปชัญญะรู้จิตรู้สติติดดิสเบรกมันเลยให้ว่าง พอไม่ลึกถึงอะไรแล้วมันก็ว่างแล้วจิตก็เป็นสมาธิรวดเร็วด้วยตั้งมั่นรวดเร็ว ถ้าเรามีสติอยู่มันระลึกปรุงแต่งไปเรื่อยเพราะมันระลึกไปตามสัญญาอุปาทานนะไอ้สติตัวเนี้ย แล้วเกิดวิตกวิจารทั้งการปรุงแต่งมากมายกายกองเนี่ยโทษของมันมากมาย ที่อาตมาเห็นเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้ครูบาอาจารย์ทั่วโลกสอนให้เจริญสติอบรมสติเผื่อนี่ไม่อยู่ในสายตาอาตมาแล้วก็รู้ด้วยว่ามันยังไปไม่ถึงไหนด้วย ส่วนมากเดี๋ยวนี้ยิ่งศีลขาดกันระลึกสาวระลึกหนุ่มอะไรพวกเนี้ยฉิบหายไปเยอะแล้ว ไม่รอด น้องจิตว่างอย่างเดียวนี่แหละสัมปชัญญะรู้จิตรู้สติเป็นดิสเบกห้ามระลึกถึงเลย ทำให้จิตว่างให้เคยชินกับความว่างให้ได้ แล้วจิตเราว่างแล้วเนี่ยเราจะไปนิพพานจิตจะน้อมไปเอง ไปอ่านในพระไตรปิฎกดูได้เลย พระองค์แสดงว่า จิตจะน้อมไปเงื้อมไป สู่พระนิพพาน ดูเหมือนกับพูดง่ายๆแต่ว่าแล้วก็ง่ายจริงๆด้วยพระองค์ไม่ได้โกหกเลย <laughs> ถ้าเราทำว่าไอ้เคยชินเนี่ยมันจะน้อมเอง <laughs> เนี่ยต้องลงสรุปเลยเนี่ยที่อาตมาเคยอ่านพระไตรปิฎกเจอมาแล้ว จึงเอามาเทศมาสอนได้ด้วยความสบายใจถ้าจะเสียลิขสิทธิ์ปัญญาต้องยกถวายพุทธเจ้าวัตพระเจ้าพระหลานเจ้าที่ร้อยกอง มาให้เราได้รู้ได้เข้าใจเนี่ย นี่พระอาจารย์ก็ เอามาแสดงจำได้ไหมรู้ตามพุทโธว่าแต่มาแสดงแล้วก็ปฏิบัติตามที่พระองค์สอนด้วย พยายามให้เข้าถึงความว่างตามพุทธเจ้า ทรงแสดงเอาไว้อย่างนี้แหละ โยมก็มีสิทธิ์ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ ใหม่ๆก็หัดขี้เกียจขี้เกียจเห็นขี้เกียจฟังขี้เกียจดมขี้เกียจ กินขี้เกียจสัมผัสเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวก็ขยับขยับไปเอง <laughs> มันจะว่างไปเรื่อยๆเนี่ย เอาขี้เกียจละขี้เกียจเหมือนพระองค์แสดงว่าอาศัยความโกรธละความโกรธอาศัยกิเลสละกิเลสเนี่ยอาศัยคืออยู่ใกล้ คืออยู่ใกล้แล้วเราก็พิจารณาทำความเข้าใจรู้ง่ายเข้าใจเร็ว ไม่ต้องลังเลสงสัย ต่อไปต่อไปมันก็เคยชินว่างจนเคยชิน มีอะไรถามต่อไป
โอนาสาธุครับ ฝันเห็นสถานที่หนึ่งซ้ำๆบ่อยๆเป็นเพราะอะไรครับ
<laughs> อุปาทานเนี่ยคืออารมณ์ที่เราชอบใจประทับใจติดอยู่ ในอดีตอาจจะมีความพอใจชอบใจอยู่ เรื่องกับประทับใจเวลาหลับฝันก็ไปเที่ยวอย่างเก่านั่นแหละ ไปเที่ยวหาคนนั้นคนนี้ไปเที่ยวที่นั่นนี่เป็นอารมณ์ทั้งนั้นอารมณ์เก่าที่ประทับใจเรา ไม่เพราะปัจจุบันนี่ ก็ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ของจริงเลย ตื่นขึ้นมาคนก็ฝันเหมือนกันเนี่ยฝันจะทำนั่นทำนี่แล้วบางคนก็ได้ทำบางคนก็ไม่ได้ทำว่างทั้งทำแล้วไม่ทำ ให้มันว่างไว้หมด ไม่ต้องวิตกวิจารณ์ทั้งขานไม่ปรุงแต่งกับความฝันอีก ขนาดความฝันนี่ยังเชื่อไม่ได้เลยตัวเองก็เลย เขาเรียกว่าเป็นคนละเมอเพ้อฝันไป ทั้งตื่นขนาดหลับที่ยังฝันเลยเนี่ยตื่นยิ่งฝันมากกว่าหลับอีก นั่นแหละตั้งแต่เช้า24 ชั่วโมงเนี่ยถ้ายังไม่นอนว่ายังฝันอยู่เนี่ย ก็ทำโน่นทำนี่ฝันแล้ว เนี่ยที่อาตมาเคยพิจารณาแล้วเขียนเป็นคำกรเขียนเป็น สุภาษิตสอนใจเลย ไว้ว่าเนี่ย ชีวิตที่แท้คือการทำงาน นอกนั้นเป็นความฝัน การปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพานเป็นการทำความฝันให้เป็นจริง เหมือนพระนิพพานที่พระพุทธเจ้าพระราชเจ้าทอดรู้ แต่เรายังไม่รู้ก็เป็นเพียงความฝันเพราะฉะนั้นเราการปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพานเนี่ยเป็นการทำความฝันให้เป็นจริงเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้ว่างไว้ตามที่อาตมาพอสอนบอกไว้เนี่ย มันไม่ต้องให้ฝันตื่นๆ อาตมาเนี่ยรู้เป็นปัจจตังสอนตัวเอง แล้วก็พยายามไม่ยุ่งกับใครเขาด้วย เอาต่อไป
สาธุครับ
เอาขยะอารมณ์มะเร็งอารมณ์ที่ประทับใจที่ติดไปในความฝันให้มันว่างไว้ได้หมด จะได้เลิกฝันนะที
เวลาไม่สบายหนักๆชอบฝันว่าบินได้เป็นทุกครั้งที่ป่วยหนักๆเป็นเพราะอะไรครับ
ทางมันเนี่ยมันแสดงว่าแย่แล้วว่าอาจารย์ว่าเป็นนกก็ว่าถ้าเป็นนกบินแล้วก็ระวังให้ดีเลย เดี๋ยวจะเกิดเป็นนกบินว่ามันประทับใจอยู่เฉยเห็นนกมาบินเห็นนกมาร้องอะไรชอบใจนกระวังมันจะไปบินเหมือนนกก็แล้วก็ ระวังให้ดี อย่าไปใส่ใจมัน ว่าง ความฝันนี่เป็นนิมิตหมายบอกไว้ว่า ถ้าพูดถึง ปัจจุบันเนี่ย การที่เราฝันว่าบินได้เนี่ย ที่เราจมอยู่ในทุกข์เนี่ยเราพยายามต้องออกจากทุกข์ให้ได้ ให้เหมือนกับความฝันที่เราบินได้ก็คือเราตามปกติเราบินไม่ได้อยู่แล้วอยู่ที่เก่าอยู่แล้วจม ต้องเดินไปไหนมาไหนก็ต้องเดินหรือนั่งรถไปไอ้นี่เราบินได้เองแสดงว่าให้เราทิ้งความจำเจเก่าให้ได้ ให้ว่างให้ได้แล้วจิตมันจะได้บินได้เข้าใจไหม เนี่ยต้องตีความหมายแบบนี้บอกไอ้เก่าๆเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วบินไม่ได้ ไอ้นี่เราเกิดปาฏิหาริย์บินได้เหาะได้นี่เว้ย ไอ้จำเจทั้งหลายนี่เป็นของไม่ดีเลยเลิกให้หมดไม่ให้ติดใจในของที่มีอยู่ทั้งหมด จะได้บินได้เบาเนื้อเบาตัวว่าง อ้าวต่อไป
โอนาสาธุครับ
เดี๋ยวจะนึกว่า พยากรณ์ไม่ได้
เวลาเลี้ยงสัตว์ไว้แล้วนะครับไม่สามารถเลี้ยงดูต่อได้นำไปปล่อยแล้วจะบาปไหมครับ
ก็ถามว่าเป็นสัตว์ของเราหรือของใครที่เอามาเลี้ยงไว้ เฮ้หรือไปซื้อหามาเอง ต้องถามอย่างนี้ ก็เดิมทีมันเป็นของเราหรือเปล่าไม่ใช่ของเรา ก็มันก็มีกรรมมีวิบากกรรมเราเลี้ยงเราไม่สามารถเลี้ยงมาได้เพราะอะไรมาขี้มาเยี่ยวเต็มเลย ก่อนเนี่ยแต่ว่าที่ทุกอยู่ป่าเขาเขียวเนี่ย40 50มันออกมาเลี้ยงทั้งขโยงเลยทั้งฝูงเลยพอโห พอโห หอนกัด แล้วก่อฟาวเราคาที่ อย่างนั้นก็ยังอุตส่าห์ไปเก็บ มะละกอมาเลี้ยงมันผ่าฟืนเป็นภูเขาเลยต้อง5 ดุนนี่ต้องสุกพอดีเลยแต่ว่าจะผ่าเดี้ยเลยไม่เกิน5 ดุนนี่ของอาตมาต้องถูกเลยแต่ว่าใช้ปัญญาตลอด ว่าแค่ไหนพอดีไม่ให้มากกว่านั้นไม่งั้นเราไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมต้องมาเป็นทุกข์เป็นบาระทั้งนี้เป็นพระนะหนีไปอยู่ป่ายังมีหมาคนบาลหมาในบาลไปออกลูกออกหลานได้เลี้ยงอีก เนี่ย ไอ้นั้นเนี่ยไม่สามารถทนได้เพราะนั้นพออาตมาก็ตามแม่ข้าไปธุดงค์ของข้าแล้วเองอย่างเก่าแล้วตามบุญตามกรรมของเองเองจะเอาทุกข์เอาโทษว่าข้าอยู่ข้าก็เลี้ยงข้าไม่อยู่ก็ตามบุญตามกรรมของเองแล้วข้าไม่เอา ของข้าเองก็ทุกข์อยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะไปตายที่ไหนอีก คิดอย่างนี้ ตายที่ไหนทิ้งนี่นั่นนะหมดภาระไปทีเองอย่าไปเสือกไปเป็นภาระมาเลยตัวเราเองภาระมากอยู่แล้วเนี่ย แล้วจะ แสดงว่ายังไม่รู้จักบุญจากบาปก็แต่ว่าก็เทศแล้วสอนแล้วบุญคืออะไรบุญคือความยุติธรรมที่ประกอบด้วยเมตตาบ้างกรุณาบ้างมุทิตาบ้างอุเบกขาบ้างเนี่ย อันนี้เรารู้แล้วนี่ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปบาปคือไม่มีความยุติธรรมแก่ตัวเอง ไม่มีความยุติธรรมคนอื่นไม่มีจิตเมตตาตัวเองไม่มีจิต เมตตาคนอื่นไม่มีกรุณาสงสารตัวเองไม่มีกรุณาสงสารคนอื่นไม่มีมุทิตาพยินดีตัวเองไม่มีมุทิตา พยินดีคนอื่นอุเบกขาตัวเองไม่ได้อุเบกขาคนอื่นไม่ได้ เนี่ยเราต้องรู้จักกำลังของเราเอง แล้วเราก็ว่างรู้แล้วว่างรู้แล้วละให้หมดเลยไม่เอาเป็นภาระเลย ขนาดลูกเมียพ่อแม่ต้องถามว่าพ่อแม่ของเรามีค่ามีราคาเท่าไหร่เลี้ยงเรามา เรายังมาทิ้งเลยเนี่ยยังบวช ยังไม่ไปเยี่ยมเลยปีพอเรียกปีไปเยี่ยมครั้งเดียวนะถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็คอยปีหน้าเลยอาตมาจะลงไปทำอุปชายวัตรจาริยวัตรถ้าแม่มาถือศีลก็ได้เจอไม่ถือศีลอาตมาไม่ไปบ้านนะ ไม่จำเป็นไม่ไป จนกระทั่งเจ็บมากเลยป่วยเลย อุ้มขี้อุ้มเยี่ยวพูดก็ไม่ได้เนี่ยอาตมาไปเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์โยมรู้ไว้เถอะ ปาฏิหาริย์ยังไงอาตมาบอกเนี่ยอาตมาเนี่ย เดินลงมาจากเขาเขียวเนี่ยตี 10พอดีมีรถปิกอัพอยู่คันนึงเขากินข้าวต้มแล้วเขาจะกลับบ้านก็แล้วอาตมาก็บอกเนี่ยอาตมาเนี่ย เดินลงมาจากเขาเขียว แล้วก็ไม่มีสตังค์สักสลึงเดียวเนี่ยให้ไปเอาสตังค์ที่บ้านด้วยนะ อาตมาเนี่ยจำประทับใจเลย เขาคิดค่าน้ำมัน25 บาท <laughs> ไปถึงนี่พี่น้องว่าอยู่เต็มบ้านเลย นั่งกันเต็มเลยพระอาจารย์ก็ไปถึงถามโยมจำอาตมาได้ไหมพยักหน้าแต่พูดไม่ได้ และอาตมาก็เทศแปลให้ฟังด้วยนะโมและเทศพุทธเจ้าออกมหาวิเนศกรมและอาตมาก็บอกว่าการที่อาตมาเอาเลือดเอาเนื้อของโยมมาประพฤติดีปฏิบัติชอบขอโยมโมทนา และให้หายโรคปัจจุบันเนี่ย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตเนี่ยอาตมาสอนให้โมทนาความดีกับอาตมาเนี่ย ปรากฏว่าเห็นแล้วอาตมาก็ไม่ได้นอนเลยนั่งกลางน้องชานนั่นแหละ <laughs> ว่า อาตมาก็พิจารณาถามว่า ไปเรื่อยๆอาตมาบวชแล้ว7 พรรษานะโยมแม่ยังไม่เคยใส่บาตรแม้แต่พีเดียวเลยอาตมาบวชอาตมาอยู่ชลบุรีแล้วอาตมาไปอยู่วัดเขาฉลากอยู่ แล้วอาตมาก็ไปอยู่เขาเขียวด้วย โยมแม่ยังไม่ได้ใส่บาตรสักเท่าพีขนาดไหนเนี่ยเพื่อโยม <laughs> เนี่ยจะตายแล้วจึงจะมีโอกาสได้ใส่บาตรพอตอนเช้าได้รุ่นเนี่ยอาตมาก็ไปบิณฑบาตกลับมาปรากฏว่าโยมแม่พูดได้เบาๆลุกขึ้นเองได้หายอย่างปาฏิหาริย์ไม่ต้องกินยาด้วย ไอ้ที่เป็นอัมพาตทั้งตัวที่อุ้มขี้เที่ยวหายเกลี้ยงเลย เนี่ยอาตมาที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ ที่เราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็อยู่ต่อมาอีก9 ปีเนี่ยมีอายุยืนได้อีก9 ปี ไอ้ปีสุดท้ายที่แม่จะตายเนี่ยอาตมาจำพรรษาที่วัดบึงลัทธิวันเนี่ยท่าลานสระบุรีเนี่ย ที่พวกลูกศิษย์พวกนี้อยู่ <laughs> ก็โตมากำลังอยู่ในพรรษาด้วยโทรมาพออาตมาได้รับโทรเลขเนี่ย พี่น้องโทรเลขมาบอกว่าตอนนี้ คงจะไม่รอดแล้ว <laughs> อาตมา